กลุ่มผู้ประท้วง Just Stop Oil บุกลงป่วนสนามการแข่งขันสนุกเกอร์ชิงแชมป์โลก ปีนขึ้นโต๊ะโปรยผงแป้งก่อนโดนรวบ เหตุการณ์เป็นอย่างไรข่าวสดสปอร์ตรีแคปรวบรวมเรื่องราวมาเล่าให้ฟังค่ะ เกิดเหตุการณ์วุ่นวายในการแข่งขันสนุกเกอร์ชิงแชมป์โลกที่ครูซิเบิลเธียเตอร์เมืองเชฟฟิลด์ประเทศอังกฤษ หลังกลุ่มผู้ประท้วงที่เรียกตัวเองว่า Just Stop Oil บุกลงมาป่วนระหว่างการแข่งขัน โดยศึกสนุกเกอร์ชิงแชมป์โลกปี 2023 เริ่มแข่งขันกันมาตั้งแต่วันที่ 15 เมษายน แต่เมื่อวันที่ 17 ที่ผ่านมาเกิดเรื่องไม่คาดฝัน เมื่อระหว่างการแข่งขันดันมีกลุ่มผู้ประท้วงบุกเข้าสนามกลุ่ม Just Stop Oil คือกลุ่มเคลื่อนไหวต่อต้านโครงการแก๊สและน้ำมันของรัฐบาลอังกฤษ ซึ่งถือเป็นกลุ่มผู้ประท้วงที่มีเรื่องราวผ่านทางหน้าสื่อมากพอสมควร เหตุการณ์ที่ครูซิเบิลเกิดขึ้นในเฟรมแรกของโจเพอร์รี่กับโรเบิร์ตมิลกิน ที่จู่ๆชายหนุ่มรายหนึ่งปีนจากกลุ่มผู้ชมเข้าไปในสนาม และกระโดดขึ้นโต๊ะสนุกเกอร์ พร้อมกับโปรยผงแป้งสีส้มลงบนโต๊ะทำเอาผู้ชมในสนามและที่กำลังรับชมผ่านทางการถ่ายทอดสด อึ้งไปตามๆกันนอกจากนี้โต๊ะข้างๆที่กำลังแข่งขันระหว่างมาร์ค อัลเลนกับฟานเจิ้งยี่ ก็มีผู้ประท้วงหญิงพยายามจะปีนขึ้นโต๊ะเช่นกัน แต่โดนเจ้าหน้าที่รวบตัวเอาไว้ได้ก่อน ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้เกมต้องหยุดไปกว่า 45 นาทีเลยทีเดียว อย่างไรก็ตามนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่กลุ่มผู้ประท้วง Just Stop Oil เข้ามาปั่นป่วนในสนามกีฬาเพราะย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้วก็มีการประท้วงจากเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่ลงไปในสนามระหว่างเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่สนามกูดิสันพาร์คโดยใช้สาย cable tie รัดคอตัวเองเข้ากับเสาประตูทำให้เกมต้องหยุดไปกว่า 10 นาที รวมถึงข่าวครึกโครมเมื่อช่วงเดือนตุลาคมปีก่อนที่กลุ่มผู้ประท้วงสาดซุปมะเขือเทศใส่ภาพซันฟลาวเวอร์มูลค่ากว่า 84.2 ล้านดอลลาร์ของศิลปินชื่อดังอย่างวินเซนต์แวนโกะที่ National Museum ในกรุงลอนดอนอีกด้วย ส่วนเหตุการณ์ที่ครูซิเบิลนั้นตำรวจยอร์กเชียร์ออกแถลงการว่าได้จับตัวผู้ก่อเหตุทั้งสองคนเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งทั้งคู่เคยมีประวัติเรียกร้องให้องค์กรกีฬาในสหราชอาณาจักร แสดงจุดยืนด้วยการเข้าร่วมโครงการ แต่ยังไม่มีองค์กรกีฬาไหนให้ความร่วมมือ เหตุการณ์นี้มีหลายฝ่ายออกมาตั้งคำถามกับฝ่ายจัดการแข่งขันเกี่ยวกับมาตรการรักษาความปลอดภัยที่ถูกมองว่าหละหลวม และมองว่าหากเป็นคนที่ต้องการทำร้ายนักกีฬาฝ่ายจัดจะรับผิดชอบอย่างไรแน่นอนว่าการกระทำของกลุ่ม Just Stop Oil ได้รับเสียงวิจารณ์ออกเป็น2ส่วน บางกลุ่มมองว่าน่าชื่นชม เพราะการกระทำของพวกเขาทำให้ผู้คนหันมาใส่ใจปัญหาสิ่งแวดล้อมและสภาพภูมิอากาศมากขึ้น อีกมุมก็มองว่าการแสดงออกของพวกเขาทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน และเป็นการประท้วงแบบฉาบฉวยจนเกินไป และถูกมองว่าเป็นกลุ่มเด็กบ้าโลกร้อน สำหรับการแสดงจุดยืนก็ถือเป็นเรื่องหนึ่งที่มนุษย์สามารถทำได้ แต่ว่าการสร้างความเสียหายกับทรัพย์สินมีค่า หรือว่าป่วนสนามกีฬาเหล่านี้ ก็เป็นความผิดทางกฎหมาย แม้ว่าจะได้รับคำชื่นชมผ่านทางคอมเมนต์ อบอุ่นในโลกโซเชียล แต่ว่ายืนโดดเดี่ยวหน้าบัลลังก์ก็ไม่ควรนะคะสำหรับคลิปนี้ข่าวสดสปอร์ต Recap ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้นะคะแฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ